ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อคนสุรินทร์นะคะพ่อเราฝันนะคะฝันต่องวดว่าปู่นะคะ ปู่อยู่หน้าปู่ภูมิอยู่หน้ามาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้นะคะเพิ่นมาบอก เป็นเลขสองตัวนะคะเราเมื่อคืนนี่ฝันว่าปู่มาบอกอีกว่าอยากได้สามตัวบ่นะคะ เพิ่นก็มาบอกอีกนะคะ เป็นเลขสามตัวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกหกนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
พ่อพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จำนนทิยาได้บ่ค่ะเสียงบ่คือเก่า
โอ้ยจำได้อยู่จำได้อยู่
เอ่อพ่อโทรมาหลายสายแล้วหนูบ่ได้โทรกลับเมื่อวานนี่ก็ยากอยู่มื้อนี้ก็เพิ่งว่างนะคะ เป็นจั่งใดค่ะสำบายดีบ่
พ่อกับไปหาหมอมาเดี๋ยวสองสามมื้อก็ตั้งดีขึ้น
อ๋อ <laughs> อย่ามาป่วยคือกันหลาย
เป็นแบบกันแหละมันดูดูมันก็เป็นนะมันห่อนแห้ง
ค่ะแม่นค่ะ เป็นนำอากาศ อากาศร้อน คนเป็นไข้หลายเป็นแล้วก็เสียงเปลี่ยนเสียงบ่อยากกลับมา
อ่าทำงานพอบอกพอออกได้แล้ว
อืม <laughs> ให้หายเร็วๆเด้อค่ะ
ครับนะ
ลองเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่ค่ะ
คือว่าขึ้นเรียกที่พ่อพันนั่นพันว่าปูพันยางมัจนาปูอันปูคนนั่นน่ะปูคนที่มันมาบอกเลขน่ะที่เลขที่เก้าศูนย์สามที่ปันใจปันใจเด็กหน่อยมาบอกที่แรกนะไปกันเป็นมันก็เลยมันบอกวันนั้นมันมาออกวันหลัง
ค่ะ แม่นเอางวดนี้ปู่มาว่าจั่งใดค่ะ
วันนี้เป็นมาเมื่อเมื่อแรกได้สิสิพอโจหานอนสิยานเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกว่าเลขเลขมันเลขเลขมันตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์หากับศูนย์ศูนย์สองได้นี่เรียกเพิ่นว่าเพิ่นยางมาน่ะมันยางมาแต่หน้าน่ะมันมายืนหมอ
อื
บอกกันกับโมวันอยู่หน้าเฮือนเนี่ย
ม ค่ะ ศูนย์ห้ากับศูนย์สอง เลขจะออกศูนย์ห้ากับศูนย์สองเพิ่นว่าจั่งซี้บ่พ่อ
แม่นเลขเลขมันก็จะออกตัวนี้เลยเด้อเพราะนั้นศูนย์หากับศูนย์สองเด้อเพิ่นว่า
อืม แล้วเพิ่นบ่บอกว่าเป็นบนเป็นล่างหรือว่าสองตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นบนตัวหนึ่งเป็นล่างหรือจั่งใดค่ะ
บ่คนบ่เว้าคนบ่เว้าจังซั่นน่ะแต่ในพ่อก็เลยว่าโอ้ไอ้งวดนั้นคือจังมันบ่ตรงงวดอ่ะโอ้โอ้ยมันก็ให้มันกูก็ไม่สิทธิ์แก่ให้ซื่อๆเนาะตัวนี้เด้มันเป็นจังไหนน้อก็เลยว่าจังซี่
อืม ค่ะ
เป็นหนึ่งเพิ่นก็ว่าบ่ให้มันซื้อมันก็ซื้อเพิ่นเป็นหยังเนาะซื้อต้นห้าบาทสิบบาทซื้อเพิ่นเป็นหยัง
อืม ให้งวดหนึ่งออกงวดหนึ่ง
ที่นี่พอ อืม ที่นี่พอพอก็ได้พอก็ได้ ไปหาคนขาเด็กนะโทรบอกเพิ่นให้มาเขียนให้นะย่ำแรงว่ามือวันพระนะนะ
อ๋อพ่อฝันแต่หลายมื้อแล้วบ่คะเนี่ย
ฝันฝันก่อนมือวันพระหนึ่งฝันก่อนมือวันพระมาหนึ่งครับ
อืม
เป็นน้ำเต่ามาเป็นมือวันพระที่นี่พ่อก็ให้คนคนเจ้าของคนขายเด็กมาเขียนให้ว่ามือวันพระนะ
ค่ะ <coughs> ช่วงช่วงช่วงนั้นเห็นพ่อโทรมาอยู่
ที่นี่ อืม
อ่าพอหลวงพ่อเพิ่นบ่สบายนนทิยาเอาเพิ่นมารักษาเพิ่นก็อยู่บ้านนำหนูก็เห็นอยู่หนูว่าสิโทรกลับ ทางหนูเฮ็ดอีหยังแหน่หนูก็เลยลืมโทรกลับเลย
โอ้พอเป็นแนงดอกพอเป็นแนงดอก
เพิ่งเอา เพิ่งเอาหลวงพ่อไปส่งเมื่อวานนี่ค่ะหลวงพ่อดีขึ้นแล้ว เพิ่นบ่สบายเอาเพิ่นมารักษามาอยู่
บ่
มารักษาเพิ่งเอาเพิ่นกลับไปกุฏิแล้วค่ะ
อ่ะ
สรุปว่ามีสองคู่นี่บ่พ่อเลข
มามา เดี๋ยวพอว่าความผันต่อกัน
ค่ะ
ทีนี้ พัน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 ขึ้นนั่นพันพันย่ำ พอไปเอาเหล็กเชียงนะ
ค่ะ
เหล็กเชียงทีนี้พอพอให้คนขายเหล็กมันเขียนให้เลขเลขเก้าพอน้ำเลขเก้าพอนั่น คือเลข สามหาเก้าหน้าเชียงหน้ากับศูนย์หน้ากับศูนย์สอง
ค่ะ
ใส่เป็นเขียนให้ตัวละห้าสิบบาท ที่นอนน้ำเคลื่อนมันก็บรับสิแต่จอดเกือบแจกจังหลับมันน้ำมันห่อนแห้งเนาะ
ค่ะแม่นฮ้อน
อ่า ได้ มาฝัน ฝันมา เขาปิ้งไก่โจ๊กไง กับปิ้งปลา เขาไม่ให้เอาไม่พอกินนะพอนั่งกินอยู่ ที่นี่ที่นี่มีคนยิ่งคนหนึ่งปัจจุบันขอกินน้ำนะพอ พอว่า มันพอพอจะบ่ยิ้มพอว่าจริงๆนะเดี๋ยวขอมาให้คนแต่กูเขาจะตั้งจะแบ่งให้โต้เอาวางสีนะ
ค่ะ
ใช่ไหม เขาเขาก็ไม่ให้อีกนะพอว่าจะแบ่งให้แต่พอจะแบ่งให้เขานะ เขาเขาผัดบ้าวนะเขาเขาผัดบ้าวเขาว่าให้พอภาษาเขาว่า พอกัน นอนมากันมามันแจ้งไม่ดีก็โทรหานนทิยานะ
อ๋อฝันแบบนี้พ่อคิดว่าเลขมันเข้าแล้วบ่ค่ะ
เออพ่อกับมันแจ้งแน่จะหรอกขันปันแบบนี้นะพอขันปันในกินในอย่างนะ
เออศูนย์ห้ากับศูนย์สองนี่ส่วนตัวพ่อพ่อมักตัวใดค่ะเน้นตัวใดค่ะ
พอมาต่อกันเนี่ยสิ
อ๋อมักต่อกัน
ทีนี้ทีนี้
ล่าสุด
อันทีนี้ได้ต้นพิยามเมื่อคืนมันมาบอกเด็กสามตัวในเมื่อคืน
เอามาบอกสามตัวอีก
อ่ามันมาบอกสามตัว เอาวอคนว่า ปัญญางมากคือเก่าละปัญว่าเอาวอมึงอย่างไรเด็กสามตัววอคนว่า จากได้เด้อปูแห่งเป็ดแห่งเป็ดซุ่นมันแห่งหน่อยก็ได้บางทีนะ
ค่ะแม่น
จากได้มึงจำมันเด้อพนน่ะมึงอย่าลืมเด้อพนน่ะ มันบอก ยังนอกบอกเจน ยังนอก เด็กตัวเดียวกันเนี่ยครับครับเด็กสองตัวเนี่ยแต่มันน่ะกำกึ่งกันนะนะ
เขีย ค่ะ
มันมีจำไหนดูตัวหนึ่งมีเด็กหาเก้า หาเก้าควัน ตัวหาเก้าบอกบอกบอกที่หลังนะ แต่ว่าเลขเด็กสามต้น
ค่ะ
ศูนย์ โอ้ประมาณ สองศูนย์เก้าเออ
สอง ศูนย์เก้า
นี่นะต้นมาบอก
อืมเพิ่นบอกเพิ่นบอกเลขสามตัวบอกเมื่อคืนนี่แมันบ่ค่ะสองศูนย์เก้า
ครับ ครับบอกว่าแจ้งนะ
อื
พอพอพอนอนบ่หลับนะ
ม
สองศูนย์เก้านะ ครับห้าเก้า
กับกับหาเก้า
อืมนะมันบอกคำนั้น แต่เด้อไปก่อนเด้อกูไปก่อนเด้อกูไป จำศีลกูคือเอาเด้อพุ่นว่า มันเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ว่าอันมึงยางมึงมอในเดินงานมึงมีพ้นโปกกับมาได้แน่
อืม
พอดีพอหมวานพ่อก็มาหอดตามดวง ดุนนานาตลอดนาสารพระพุ่ม พ่อก็แนะนำเห็นพ้นปวกนะ
อยู่โพนปวกมีหยังค่ะพ่อ
บอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นปูเพิ่นบอกว่ามันมีก้อนปลวกขึ้นอยู่นั่นเด้อเพิ่นว่าไม่มีมีมีของมีมีคนพูดอันมีผู้สิมาอยู่นำมึงนั่นเด้อเพิ่นว่า
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว สรุปว่าเลขงวดนี้พ่อฝัน ฝันสองฝันตั้งแต่ต้องงวดน่ะศูนย์ห้ากับศูนย์สองที่ปู่มาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้
อืม
เลขจะออกคือศูนย์ห้ากับศูนย์สอง แล้วเมื่อคืนนี่พ่อฝันว่าปู่มาบอกเลขสามตัวคือ
แม่น
สองศูนย์เก้ากับห้าเก้านนทิยาลงถือบ่ค่ะ
แม่นแม่นถึงเรื่อง
สรุปแล้วมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
ครับอยู่ซ้ำนั้นนะครับ
อ่าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อ คนสุรินทร์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะ พ่อคนสุรินทร์เพิ่นกะ เป็นความฝันของเพิ่นฝันปู่นี่อยู่หน้าเพิ่นนะคะภูมิอยู่หน้าเพิ่นนะคะ มาบอกต่องวดนะคะ บอกต่องวดบอกว่าเลขจะออก เลขจะออกตัวนี้นะคะศูนย์ห้ากับศูนย์สองนะคะ แล้วเมื่อคืนปู่มาอีกนะคะ ปู่บอกว่าอยากได้เลขสามตัวบ่นะคะ เพิ่นก็ให้เลขสามตัวคือสองศูนย์เก้ากับห้าเก้าคือเลขสองตัวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติ แนวทางของพ่อคนสุรินทร์ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอานะคะ เป็นแนวทางนนทิยากับบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวมันกับเขาได้รุดได้นะคะ เป็นแนวทางเฉยๆนะคะนนทิยาเป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ บ่สามารถรู้นะคะ นะคะนนทิยาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ